แผ่นทำความร้อนไฟฟ้าที่ใช้ประคบแก้ปวดได้ทั้งร่างกายเลย ไม่ว่าจะปวดขา ปวดท้อง ปวดท้องประจำเดือนยิ่งผู้หญิงนะ ดีมากๆเลยใช้ดีมาก แล้วก็คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเอามาประคบไหล่แบบนี้ คอบ่าไหล่ที่ปวดเมื่อยจากการทำงานก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วคนที่ขี้หนาวอย่างเรานะ เหมาะมากๆเลยเพราะว่าเราใช้แบบรองตอนนอนอะสบายมากเลยนอนหลับแบบปุ๋ยเลย แล้วการใช้งานก็ง่ายมากๆ แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้ว
Wow.
เสียบปลั๊กกดปุ่มเปิด ปรับระดับได้ เก้า ระดับด้วยกันความร้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตั้งเวลาปิดก็ได้ หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมง ใช้งานสะดวกมากๆ ไม่ต้องไปใช้กระเป๋าน้ำร้อนแบบเดิมอีกต่อไปนะ ตัวนี้ดีมากๆจริงๆทุกคน
Oh my god.
ผ้าหนาและเป็นผ้ากำมะหยี่อย่างดี ไม่ระคายเคืองผิว ถ้ามันเปื้อนก็สามารถถอดปลั๊กออกไปซักได้เลย มีหลายไซส์ให้เลือก ถ้าสนใจเราแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ